สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง UNIQUE CAR AUTOS ช่องที่นำเสนอข่าวสารยานยนต์รถยนต์สุดล้ำและเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยรวมถึงนวัตกรรมทางการทหารที่น่าสนใจจากทั่วโลก หากคุณชื่นชอบเทคโนโลยีการพัฒนาใหม่ๆและอาวุธทันสมัยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสและสร้างความฮือฮาไปทั่วเอเชีย กับการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารของประเทศไทยที่ก้าวล้ำไปอีกขั้นกับขีปนาวุธพิสัยไกลที่มีระยะยิงไกลถึง สามพัน กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นความก้าวหน้าทางด้านยุทธศาสตร์ที่สำคัญ และอาจเปลี่ยนภาพลักษณ์ของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยไปอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงราคาที่อยู่ในระดับประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท ซึ่งต่ำกว่าประเทศอื่นๆที่พัฒนาเทคโนโลยีลักษณะนี้อย่างมาก ขีปนาวุธพิสัยไกลของไทยที่มีข่าวว่ามีระยะยิงถึง สามพัน กิโลเมตรนั้นกำลังสร้างความประหลาดใจให้กับหลายประเทศ เพราะนี่ไม่ใช่เพียงการพัฒนาขีปนาวุธธรรมดา แต่เป็นการแสดงถึงความสามารถทางวิศวกรรมของไทยที่สามารถออกแบบและผลิตขีปนาวุธในระดับยุทธศาสตร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะที่งบประมาณการพัฒนาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพที่ได้ จากแหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือ ขีปนาวุธนี้ได้รับการพัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภายในประเทศ และอาจมีความร่วมมือด้านเทคนิคกับพันธมิตรบางประเทศในเอเชีย จุดเด่นของขีปนาวุธตัวนี้คือระบบนำวิถีที่แม่นยำสูง การออกแบบให้สามารถบรรทุกหัวรบหลายประเภทได้ และมีระบบการยิงที่สามารถควบคุมได้จากศูนย์บัญชาการระยะไกล รวมถึงการออกแบบรูปทรงให้สามารถต้านทานการตรวจจับจากเรดาร์ได้ในระดับหนึ่ง ระยะยิง สามพัน กิโลเมตรนั้นถือว่าอยู่ในระดับของขีปนาวุธพิสัยกลางถึงไกล ซึ่งหมายความว่าประเทศไทยสามารถคุมพื้นที่ได้เกือบทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และบางส่วนของเอเชียตะวันออก เช่นจีนตอนใต้อินเดียพม่าญี่ปุ่นและอินโดนีเซีย ความสามารถระดับนี้จะทำให้ศักยภาพในการป้องกันประเทศของไทยเพิ่มขึ้นอย่างมาก และสร้างอิทธิพลทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญในภูมิภาค เรื่องที่น่าสนใจคืองบประมาณการพัฒนาขีปนาวุธนี้มีเพียง หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทเท่านั้น ซึ่งเมื่อเทียบกับขีปนาวุธในระดับใกล้เคียงกันของประเทศมหาอำนาจแล้ว ราคานี้ถือว่าต่ำมากเช่นขีปนาวุธของอินเดียรุ่น แอกนี ไอ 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 ที่มีระยะยิงประมาณ สามพัน กิโลเมตร มีงบพัฒนาอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน ล้านบาท หรือของจีนที่ใช้งบประมาณสูงกว่านั้นอีกหลายเท่า ความสำเร็จนี้จึงเป็นเครื่องยืนยันว่าไทยสามารถใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพในการพัฒนาเทคโนโลยีสำคัญ มีการวิเคราะห์กันว่าความสามารถในการพัฒนาเทคโนโลยีเช่นนี้ของไทย อาจมีรากฐานมาจากการพัฒนาอุตสาหกรรมด้านอิเล็กทรอนิกส์และระบบนำทางที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งการผลิตชิ้นส่วนอากาศยานและระบบควบคุมอัจฉริยะภายในประเทศก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้การพัฒนาขีปนาวุธนี้สามารถเกิดขึ้นได้จริง แม้ว่าในปัจจุบันยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลหรือกองทัพเกี่ยวกับรายละเอียดของขีปนาวุธรุ่นนี้ แต่แหล่งข่าวหลายแห่งที่มีความใกล้ชิดกับวงการความ